สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมสวน เราไปดูกันเลย อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็ดูไปเรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้ฤดูฝน บอนสีสวยมากๆเลยนะครับพี่น้อง อ้าว ปาด <laughs> อันนี้ใบใหญ่มาก นี่น่าจะเป็น หลวงตาเมืองนะครับนี่ ที่มีเม็ดแต่ว่าน้องอาจจะไม่ด่าง แต่ก็มี ดอกแล้ว เอ๊ะตัวอะไรเนี่ย ขออนุญาตเก็บน้องไปทิ้งแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงฤดูฝนเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่หนอนเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านเฝ้าระมัดระวังลูกๆของท่านด้วย ช่วยดูแลสอดส่องอย่างใกล้ชิดนะครับอย่าให้มีหนอนมาเจาะลูกเราได้ นี่จะเป็น Sunset Sky เริ่มแล้วนะครับเริ่มโตแล้วได้รับน้ำฝนกันเลยทีเดียวเมื่อวานนี้ผมฉีด น้ำอะไรนะเขาเรียกว่าไตรโคเดอร์มาเหรอ ฉีดใส่ทางใบเนาะเพื่อที่จะป้องกันเชื้อรานะครับเนื่องจากฝนตก น้องได้รับความชื้นเยอะก็อาจจะเกิดเชื้อราได้ อย่าลืมหามาฉีดนะครับ อ่าตรงนี้ อันนี้ ลูกไม้เมล็ดนะครับซึ่งผมได้ผ่าไปแล้วแล้วก็น้อง จะมีแบ่งปันเร็วๆนี้นะครับตอนน้องโตเต็มฟอร์มเนี่ยสวยมากๆเลยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเอออันนี้เป็นภาพรวมไปก่อน อืม นี่เป็นลูกไม้ โอ้โหสายหวานมาเชียวลูกไม้สายหวานที่ผมให้ดูนั่นแหละครับ น้อง น่าจะเปิดหวานมาเต็มที่แล้วแหละ <laughs> ดูแล้ว นะ อืม นี่หงดารุณสวยอ่ะ เนี่ย เนี่ยผมชอบบอนสีประมาณเนี้ย เนี่ยหงดารุณ สวยมากๆเลย อ้าวต้นฉบับของ เจ พี พี ศูนย์หนึ่ง เริ่มจะออกมาแล้วนะครับใบ นะ อันนี้ก็จะเป็นเท้าทองอินแต่ ตื้อซื้อมาใหม่ๆด่างนะครับแต่ตอนนี้ทำไมไม่รู้ทำไมถึงไม่ด่างเดี๋ยวผมจะลองจับผ่าดูเนาะคัดเลือกต้นที่มันสวยๆอันนี้จะเป็นพาลีรังทวีปเป็นตับเรือนะครับเรือพระที่นั่งถ้าจำไม่ผิดเนาะ สวยอยู่นะ บอนกัดสีอ่ะ ความคิดของผมบอนกัดสีเวลาเราเอามาปลูกเป็นกอกอมันจะสวยกว่าบอนด่างนะเพราะว่าความกัดสีของน้องเขาจะกัด ใกล้เคียงกันทุกใบเลยนะครับคล้ายๆกันทุกใบเวลาเอาไปใส่รวมกันเยอะๆหลายๆต้นอ่ะมันจะทำให้ดูสวยๆนะครับ อืม อีกต้นหนึ่งที่ผมคิดว่าสวยไม่แพ้กันก็คือแก้วมังกร เนี่ยแก้วมังกรสวยนะครับพี่น้อง นี่ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ต้นแรกที่ผมเพาะแล้วเอามาลงกระถางเนี่ยต้นนี้เลยนะครับ น้อง อะไรนะน้ำแข็งใสอะถ้าจำไม่ผิด <laughs> ที่ผมเรียกชื่อเล่นน้องว่าน้ำแข็งใสนะประมาณนี้สวย อาจจะไม่สวยสำหรับใครหลายๆคนแต่ก็สวยสำหรับผม <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เขียวปีเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ อีกหนึ่งต้นที่ขอนำเสนอคือพระนางสุจิตตาโอ้โหพี่น้องใบนี้นะสวยนะครับ นี่เนี่ยสวย ต้นนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาไปผ่าได้แล้วแหละ สำหรับชายชนนะชายชน เดี๋ยวผมก็จะเอาไปตั้งไว้ มันจะเป็น องค์หญิงทอฝัน นี่สวย อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับ ไม่มีชื่อนะเป็นลูกไม้เมล็ด ถ้าไม่คิดอะไรมากนะ ต้นที่ไม่มีชื่อก็สวยนะครับเพียงแต่ว่า มันมันเยอะเกินอ่ะเอาไปตั้งชื่อไม่หวาดไม่ไหวอย่างเช่นต้นเนี้ยอืมก็สวยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ลูกไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ ช่วงฤดูฝนแล้วก็ทำให้ น้ำอยู่ในเนี้ย เต็มนะครับ <laughs> นี่ อันนี้ธรรมดาแต่ว่าโดนครับใบดกมาก น้องเป็นบอนที่ใบดกเหมาะที่จะทำพันธุ์เรื่อยๆนะเป็นสารตั้งต้นชั้นดีเลยนะครับเขาบอกว่าบอนที่ใบดกเนี่ยจะถือว่าเป็นบอนที่มีคุณภาพว่างั้น อืม อันนี้ก็ พอเอาใบใหม่ออกมาทำไมมันดูเข้มสวยจังเลยตัวนี้เออ ลูกไม้เมล็ดนะครับนี่ ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้สั่งบอนที่เป็นมีชื่อเท่าไหร่เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเพาะเองนะครับ มาปลูกเอง อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ราหูทรงทรัพย์เหรอนี่นี่ใบเข้มกันเลยทีเดียว แต่ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับเดี๋ยวต้องรอให้น้องเต็มฟอร์มอีกทีนึงเนาะ ช่วงนี้ต้องเอาบอนออกมานอกตู้น้องจะสวยนะครับถ้าอยู่ในตู้ไม่ค่อยได้รับความชื้นน้ำฝนจากน้ำฝนเท่าไหร่ ต้องเอามาตากฝนนะฮะ <laughs> แต่ เมื่อเราเอามาตากน้ำฝนแล้วเราต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือเกี่ยวกับ เชื้อรานะเออ ไตรโคเดอร์มาครับช่วยได้ตอนนี้ นี่อันนี้สวยทับบูรพา สวย นี้แตกใบมา เดี๋ยวรอใบนี้กลาง เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีนึงนะ อันนี้ก็ใบใหญ่เหมือนกันพี่น้อง โอ้โห ปาด หลวงตาเมืองนะครับ หลวงตาเมือง ใบใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยด่างนะครับ เจ พี พี ศูนย์หนึ่ง ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นบอน ลูกไม้เมล็ดที่ผมแยกต้นแรก เนี่ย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 อันนี้สวย ลูกไม้เมล็ดเหมือนกัน นี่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  นี่นะครับ ใจจริงนะ เวลาผมเพาะลูกไม้เมล็ดผมก็อยากแบ่งปันถูกๆนะต้นละสิบยี่สิบบาท แต่ว่า ถ้าส่งไปรษณีย์มันก็ไม่คุ้มเนาะ <laughs> ต้นละสิบยี่สิบบาท ถ้าเป็นไปได้อยาก ให้มาเอาที่สวน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สวนใหญ่เลยเนาะ มันก็ไม่ค่อยดึงดูด นักลงทุนเท่าไหร่ มีแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยไม่กล้า ขายแบบ สวนใหญ่เขาเนาะ เลยเก็บไว้ พอน้องได้ต้นที่พอเหมาะที่จะขายก็เปิดขายอย่างเงี้ย อันนี้อมรรัตนโกสินทร์อันนี้ต้นฉบับเลยนะครับนี่ ต้นแรกที่ซื้อมาเลย แต่ว่า บอนบอนด่างเนาะ มันขึ้นอยู่กับฤดูกาลจริงๆนะ ฤดูนี้จะด่างสีนี้ ฤดูนี้จะด่าง หรือบางฤดูไม่ด่างเลย พอเปลี่ยนฤดูปุ๊บด่างมาอย่างเงี้ย เออ ต้นเดียวอ่ะ ทั้งด่างและไม่ด่าง <laughs> แล้วก็ด่างหลายสี อันนี้ผมรู้ชื่อแล้ว <laughs> หลังจากที่คลิปนั้นเดาตั้งนานนะครับ อันนี้คือนางไหมแผงนะครับ ปกตินางไหมจะเป็นบอนป้ายสีแดงเนาะ อันนี้แผง แผงไม่ป้ายนะพี่น้อง ไม่มีการป้ายเลย แต่ผมชอบเม็ดทีๆแบบเนี้ย เนี่ยผมชอบบอนประมาณเนี้ย เม็ดทีๆ เนี่ยเนี่ยดูดูพี่น้อง สวยนะครับ เห็นไหม ไม่ป้ายแต่ก็สวยได้เห็นไหม ผมบอกแล้วนะครับว่าบอน ที่เป็นบอนกัดสีเนี่ย พอเราเอามาปลูกรวมๆกันหลายต้นเนี่ย เป็นกอเนี่ยมันจะสวยนะครับ แต่อันนี้น้องไม่ได้ปลูกรวมกันหลายต้นนะ เกิดจาก หัวเดียวนี่แหละ นี่นี่เห็นไหม ต้นนี้หัวเดียวนะครับ แล้วก็น้องก็แตกกอออกมาเอง แล้วที่สำคัญทนทานมากเนี่ยเห็นไหมข้อดีของบอนบ้านๆเรานะ อืม อันนี้ก็ลูกไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับ รหัส เจ พี พี เหมือนกัน อันเนี้ยผมแนะนำเลยสวยยักษ์วายุภักษ์ อันนี้ทุกท่านยังไม่เห็นต้นเต็มฟอร์ม เดี๋ยวถ้าน้องเต็มฟอร์มจริงๆ ผมจะเอามาให้ดูอีกทีนึง บอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วผมเอาไปรอแบ่งขายแล้วครับที่บ้านพักในเมืองเนาะ เออ เดี๋ยวต่อรอให้น้องได้สักสามสี่ใบก่อน <laughs> แนะนำเลยเนี่ย มองไว้เลยนะครับเนี่ย ยักษ์วายุภักษ์อันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะ ถ้าเต็มฟอร์มเนี่ย น้องจะใบ กระดูกอะกระดูกชัดโดยโดยเฉพาะคนที่ชอบบอนกระดูกนะผมว่าใจละลายเลยแหละเห็นต้นเนี้ยบอกเลย แนะนำเลยจดชื่อไว้นะครับยักษ์วายุภักษ์ เริ่มจะแบ่งขายแล้วนะครับแต่ขอให้น้องโตอีกนิดนึงก่อนเนาะอืม ต่อไป นี่ก็จะเป็นทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์แต่ก่อนแพงมากอืม แต่ก็ไม่เป็นไร ถูกแล้วก็มาปลูกรวมกันได้ อีกต้นหนึ่งที่ผมชอบเป็นบอนบ้านๆก็คือปีกกินนารีเห็นไหมครับ อันนี้ก็เกิดจากต้นเดียวเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยต้นเดียวแต่น้องแตกกอออกมา เออผมชอบผมชอบขอบใบของน้องมันมันเหมือนงานศิลปะยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม ขอบใบ แล้วก็กลางใบก็จะเป็นดอกเส้นๆนะเส้นกระดูก สวยอ่ะเนี่ยสวยมาก หลังจากที่ดูทศกัณฐ์เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ทศกัณฐ์มาดูพ่อของทศกัณฐ์บ้าง <laughs> ท้าวรัสเตียนนะ ถ้าเต็มฟอร์มจริงๆนะถ้าเต็มรูปแบบของน้องจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวหมดแล้วก็จะออก แซมด้วยสี ยังไงสีแดงๆเหรอแดงๆชมพูชมพูเหรอ แต่น้องก็ยังไม่เต็มที่เลยนะครับอืม ประมาณนี้ท้าวรัสเตียน นี่นางเอกตลอดกาล <laughs> ลูกไม้ใบคล้ายไก่ <laughs> ลงคลิปไหนมีแต่คนสนใจนะฮะแต่ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วย อันนี้ก็จะเป็นผาซ่อนแก้วอันนี้ก็สวยนะผาซ่อนแก้ว เจอ ฝนเข้าไปสดชื่นกันเลยทีเดียว เดี๋ยวขอน้ำออกก่อน ที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องลองน้ำก็ได้นะครับแต่ว่าผม มันได้ลองแล้ว <laughs> ก็เลยลองดีกว่า อาศัยเทน้ำออกบ่อยๆเอา นี่พี่น้อง มัน มันชักจะด่างแบบออกซีดๆแล้วนะเนี่ยอันนี้คือหลวงตาเมืองนะครับนี่ มันจะซีดเกินไปแล้วนะพี่น้อง ด่างจนซีดอะ <laughs> ด่างจนเผือกจนซีดหมดเลยเออ อันนี้ ที่ผมชอบ อีกต้นหนึ่ง ที่จริงก็ชอบทุกต้นแล้วเนาะ นี่นะ เท้าคนธนุราช สวย เป็นคนที่ชอบบอนประมาณนี้แหละเออ บอนด่างขี้เกียจเอาใจเอาใจยากยากอืม นี่ก็จะเป็น เพชรพระอุมาหน้านี้ทำไมสวยจัง มันก็เป็น original แหละอันนั้นอันนั้นก็เพชรพระอุมาเหมือนกันครับ นั่นนะอันนั้นก็เพชรพระอุมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพชรพระอุมาเหมือนกันแต่ว่ามาดูหน้านี้ เหมือนน้องตอนเด็กๆไม่ค่อยได้รับแสงอ่ะโตขึ้นมาก็เลยประมาณนี้นะครับอืม อ่าต่อไป นี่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 ต้นนี้ผมจะปั้นอีกนี่ ลายทหารพรางนี่ต้นเนี้ย นี่ บอกเลยอนาคตดีแน่นอนต้นนี้ ไม่เอาไปตั้งชื่อนะครับ <laughs> เพราะว่าต้นสวย มันยังไงก็ไม่รู้นะถ้าใครสนใจเราไปตั้งชื่อ นี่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 นะสวย ขอเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ เท้าคนทันนุราช นี่ ฝนตกมาใส่แล้วก็ นะมันก็อาจจะทำให้ฟอร์มของน้องเพี้ยนนิดนึง ใบตกใบอะไรเนาะด้วยแรงกระแทกของน้ำฝน <laughs> นี่ มาดูบอนสี โดน ปลูกตรงนี้กันบ้าง อืมมันจะเอาพวกบอนสีที่ใช้ไม่ได้นะครับไม่สวยก็เอามาทิ้งตรงนี้แหละ โอ้ยอย่าใช้คำว่าทิ้งเลยสงสารน้องก็มารวมกันไว้ตรงนี้อืมเพื่อที่จะดูฟอร์มอีกต่อต่อหนึ่งเนาะว่าจะเป็นยังไง ต่อไป เราไปอยู่ฝั่งนี้ อันนี้อันนี้สวยนะ อันนี้ก็จะเป็น เจ้าหญิงนิดนิรันดร์ เห็นไหมครับสวยเมื่อถึงเวลาของน้องเขาก็จะสวยผมเอามาปลูกหลายๆต้นเรียงกันเนี่ยเห็นไหม นี่คือเทคนิคการปลูกเป็นฟอร์มกอของผมนะ ง่ายๆแค่นี้แหละปลูกหลายๆต้นรวมกัน นะครับสวยจริงๆเลย สวยทุกระยะอันนี้ก็อีกระยะหนึ่ง น้องเป็นสายกระดูกนะครับ สายกระดูก ต่อไป เงากวนอู จะธรรมดานิดนึงเนาะแต่ก็สวยอยู่ จะเป็นพระนางสุจิตรา ชื่อ ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เดินไปไม่ได้ สวนเล็กๆครับสวนเล็กๆไม่ได้เน้นขายฮะถ้ามีจำนวนเมื่อไหร่ค่อยขายเมื่อนั้น <laughs> ไม่ได้รีบนะครับ ไม่ได้ตามกระแสเขาด้วย ต้นนี้ก็สวยเหมือนกัน ภูมิใจนำเสนอเลยพี่น้อง อันนี้ อันนี้เดี๋ยวขอให้ดูต้นนี้ก่อน จะเป็นสายสายบอนโบราณอ่ะเป็นลูกของพญาพิเภกเนี่ย อย่างนี้ก็เหมือนกันลูกพญาพิเภกเหมือนกัน ฝักเดียวกันแต่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ นี่นี่นี่ต้นนี้ผมชอบ อีกหนึ่งต้นเลย สวยนะครับนี่ เจ พี พี เหมือนกันรหัส เจ พี พี สวย รหัส เจ พี พี เนี่ยมีแต่ต้นสวยๆเลยอ่ะ ถือว่าไม่ผิดหวังเลยเอามาปลูกอ่ะ ผมสั่งสั่งเมล็ดมาเพาะนะครับ อืม อันนี้ก็น้อง น้ำแข็งใสนะ แยกมาหลายต้นแล้วน้องน้ำแข็งใส อันนี้ ชื่อเล่นๆก็คือมังกรผงาดฟ้า แต่ถ้าน้องใบเต็มที่แล้วก็จะเป็นสีชมพูเต็มเลยนะแต่อันนี้น้อง เพิ่งโผล่ขึ้นมาใบใบที่อันนั้นอ่ะ ผมได้เอาออกไปแล้วเพราะว่ามันเหี่ยว อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงนิดนิรันดร์ผมได้เอาออกมาแล้ว ใครอยากได้ก็แบ่งได้นะครับต้นนี้ สนใจก็ทักมาเลย อันนี้ก็จะเป็น ยักษ์วายุภักษ์ต้นที่ผมแนะนำนั่นแหละ ดูไว้นะครับจดชื่อไว้ยักษ์วายุภักษ์ สบายนางฟ้า ต่อไปคือต้นที่ชวนผมเข้าวงการ <laughs> ชักผมเข้าวงการก็คือฮกหลงนั่นเอง ยังไงก็ไม่ทิ้งน้องนะครับเพราะว่าน้องสวย โดนใจตลอดกาลฮกหลงสวยตลอดกาลสำหรับผมเลยนะครับ เนี่ยเป็นบอนเป็นคนชอบบอนกระดูกแบบเนี้ยที่จริงฮกหลงถ้าผมชอบแนวอ่ะผมผมไม่ชอบสีแบบนี้นะผมไม่ชอบชมชมพูแบบเนี้ยแต่ผมชอบออกขอบขอบเขียวแบบเนี้ยเนี่ยเขียวแบบนี้แล้วก็ แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยผมชอบแบบนี้มากกว่าแต่เนี้ยมัน มันล้นหลนเกินไปอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไงดี <laughs> ต่อไป พรหมพิมานที่อยู่ของพระพรหม <laughs> นะสวยบอนป้ายสวยๆ อันนี้ก็สอนสีตังเพิ่งฟื้นนะครับ อยู่ในตู้ช่วงหนึ่งมันร้อนก็เลยเอาออกมาน้องก็เลยเริ่มฟื้นแล้ว อันนี้รหัส จี พี พี อีกหนึ่งต้นสวยกันเลยทีเดียว นี่เห็นไหมพี่น้องช่วงนี้ต้อง ระวังดีๆนะเราต้องหา หนอนหาอะไรอ่ะเออแต่บางตัวแต่บางตัวก็ไม่เห็นเห็นไหมครับใบขาดหมดแล้วนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะหนอน ว้าวมณีล้อมเพชรใบนี้มาอือหือแม่เจ้าสวยกันเลยทีเดียว เนี่ยบอนด่างเราเดามันไม่ได้เลยเนาะ <laughs> ว่าช่วงไหนเขาจะด่างช่วงไหนเขาจะไม่ด่างนะ บางทีหยุดด่างเลยก็มีอ่ะ แล้วบางทีก็โผล่มาก็ด่างเลยอะไรประมาณเนี้ยอืม เราแทบจะไม่รู้เลยนะครับมันไม่แน่นอน อันนี้อะไรนะบอนป้ายเดี๋ยวดูกัน อันนี้สมบัติสยาม น่าจะได้เปลี่ยนกระถางแล้วแหละดูแล้ว อืม โอ้ เจ้าจักรพรรดิทำไมใบนี้สวยจัง เออสวยนะเนี่ย นี่จะเป็นศิลาหุ้มทองแผง แผงยังไงเป็นอย่างนี้เนี่ย แผงสีเลมอนเลย พระนางสุจิตาอีกหนึ่งต้น อาจจะให้ดูได้ไม่ครบทุกต้นเนาะเพราะว่าลืม <laughs> <laughs> มาตัวนี้ อันนี้สอนสังสุวรรณเพิ่งแยกมา วันเสาร์ที่แล้วเองนี่นี่นี่สอนสังสุวรรณต้นนี้ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเพิ่งลงกระถางใหม่นะครับผมก็เลยยังไม่ให้ดูเท่าไหร่เพราะว่าน้องยังไม่สวยเนาะ นี่นี่นี่ให้ดูก่อนก็ได้ เนี่ยผมจะเก็บไว้ปลูกให้มันโตๆแล้วก็ จับ ไปผ่าแล้วก็ทำเป็นฟอร์มกอเลยถ้าสวยโดนใจใครก็จะอาจจะเอามาแบ่งขายบ้างนะครับแต่ขอให้น้องโตก่อนเนาะ <laughs> นั่นเป็นเรื่องของอนาคต โอเคนะครับบอนสีสวยๆโอ้นนนนนน นี่ อันนี้อาจจะดู ไกลอาจจะไม่เท่าไหร่แต่พาไปดูใกล้ๆดีกว่า จ้องไว้ครับจ้องไว้ นี่นี่ องค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันสวยเห็นไหมใบล่าสุดสวยเลยทีเดียว เนี่ยแหละผมชอบประมาณนี้องค์หญิงทอฝัน มันจะมีแกมเขียวเขียว แดงๆแล้วก็ด่างๆป้ายๆเนาะตรงนี้เห็นไหมประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะส่วนใหญ่บอนสีมันจะเป็นขอบๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเออ สวยเลยนะครับ อีกหนึ่งต้นที่ผมชอบอีกอย่างก็คือพวก เพชรเจ็ดสีเห็นไหมครับนี่ เนี่ยผมชอบถ้าจะเป็นบอนด่างผมชอบด่างแบบเนี้ยมันสวยดีอ่ะเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าหลากหลายดีทั้งเม็ดสีทั้งความด่าง เนี่ยมันมีลวดลายของใบในหนึ่งใบอ่ะ เยอะมากนะครับนี่สวย นี่จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟก็จะเปลี่ยนกระถางแล้วแหละเนาะ ช่วงฤดูฝนเหมาะมากที่จะเปลี่ยนกระถางแต่ข้อเสียคือมันไม่มีดิน <laughs> เปลืองดินนะครับฤดูฝนจะเปลืองดินนิดนึง นี่คือ สวนเล็กๆนะครับที่ไม่เน้นขายเนาะเน้นปลูกเน้นโชว์เน้นความสุขทางใจ แต่ถ้าพอมีจำนวนก็จะเปิดจำหน่ายนะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ